นี่ เขาจะเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้ว เอฟ ซี นะครับ เออเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วตอนนี้ จะหันไป อ่าขายของนะครับ แล้วก็จะ อ่าอยู่ในโซเชียลน้อยลงเขาว่างั้นนะ <laughs> อยู่ในซอยโซเชียลน้อยลง แอดว่าเขาทำไม่ได้หรอก เออ อย่างเงี้ยนะมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว เออ นะ อย่างเงี้ยมันมันมันไม่ต้องไปเตรียมอะไรมากมายใช่ไหมเออแต่อย่างนั้นนะโอ้โหงานเหนื่อยอ่ะบอกตรงงานเหนื่อย เออ แล้วทำคนเดียวด้วยเนี่ยโอ้ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ ไปซื้อของเองนะครับ ทำเองเปิดร้านเองล้างถ้วยล้างชามเองจัดเตรียมขายของ ทำอาหารโอ้เจ๊จีปะถะเลย เอฟ ซี นะแค่เราทำกับข้าวกินเองเนี่ยเราก็ว่ามันก็ ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่อยู่แล้วถูกไหม เออแต่อันนี้ทำขาย เอฟ ซี มันจะได้ที่ไหน อืม อ่าที่ชลบุรีไง อ่าชลบุรีหรือพัทยาเนี่ย เออเขาลงข่าวอยู่ เออไข่ดาวสองฟองข้าวเปล่าเจ็ดสิบบาท อ่า ตัวเอง คนเดียวตุยง่ายกว่าไหม ใช่ครับผมนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับเขาเขาบอกว่าถ้าเขาจะกลับมาเนี่ย ต้องรอให้พวกเปรตนะครับ พวกเปรต ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ ให้ตุยไปก่อน <laughs> เออ แล้วเขาก็จะกลับมานะ เออเขาต่อไปเขาจะลงโซเชียลน้อยลงว่างั้นเถอะ ลงโซเชียลน้อยลงคือจะไม่ อ่าเท่าไหร่นั่นคือวันหนึ่งอาจจะลงสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ลงโซเชียลสักครั้งหนึ่งนอกนั้นเขาจะทำงานเขาว่างั้น โอ้ทำไปได้สักพักหนึ่งก็คงจะเลิกอ่ะ เอฟ ซี เขาไม่ทนหรอก เออมันเหนื่อยแอดบอกได้เลยเหนื่อย เออการขายของนี่โคตรเหนื่อยเลย เอาจริงๆแล้วคนเดียวด้วยเนี่ยโอ้โหหันหน้าหันษานะมันไม่ใช่ของชำนะ เอฟ ซี นะของชำยังจัดแล้วก็แล้วกันถูกไหมล่ะ เออถ้าจัดแล้วก็แล้วกันก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย มันสบายกว่ากัน ถ้าเป็นของชำนะ แต่ของชำมันลงทุนเยอะ อ่า แต่ว่าของของอันเนี้ยมันลงทุนไม่เยอะก็จริงแต่มันเหนื่อย อ่ามันต้องมีทุกอย่างหลายอย่างเลยนะมีเยอะแยะ เออแล้วก็ต้องมาสร้างร้าน ตรงไอ้ติดกับถนนด้วยสร้างร้านติดกับถนนอีกต่างหาก อ่าต้องเสียเงินสร้างร้านอีก นะอีกเป็นแสนเออ ใช่ ก็นั่นน่ะสิแอดเห็นดูแล้วนี่ยาก คือ คือความสามารถเขาก็ไม่ได้มีมาเป็นทุนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ อ่าพูดง่ายๆว่าเขาเขาไม่เหมือนป้าซอป้าซอนี่เขาทำอาชีพของเขามาโดยตลอดถูกไหมล่ะอ่าสิบปียี่สิบปีเขาก็ทำมาโดยตลอดเขาก็ทำอย่างนี้มันก็เกิดความชำนาญว่ามันต้องการขาดอะไรทำอะไร คือของเขาเนี่ยเขาเตรียมไว้ มันมันไม่ยากอ่ะคนเคยทำมันไม่ยากถูกไหม เออเขาอยู่คนเดียวก็จริงอยู่แต่เขาก็ทำแป๊บเดียวไงเพราะเขาเตรียมไว้ครบทุกอย่างแล้ว เออเพราะเขาคล่องอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้ว่าต้องทำทำอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างแต่อันนี้ไม่เคยทำอ่ะ แล้วมาทำเลย เอฟ ซี <laughs> เออความอร่อยไม่ต้องถามแล้วไม่ต้องสืบนะความอร่อยไม่ต้องถาม เออกว่าจะเข้ามืออ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ อืม ไม่เชื่อใช่ไหม แอดก็ว่าเขาคุยเล่นนะ เอฟ ซี เออเขาคุยนะมันคุยได้พูดได้ คือตอนนี้เขายังสรุปไม่ได้เลย เออเดี๋ยวขายลูกชิ้นมั่งขายบาร์บีคิวมั่งเดี๋ยว เอออะไรนะ เอาเอาเนื้อมาขายมั่งนะอะไรของเขาก็ไม่รู้ เออเขาสร้างสร้างไอ้นี่ไปไง สร้างงานสร้าง contact งานไปว่าจะทำอะไรเออพยายามถาม เอฟ ซี ว่าจะทำอะไรดี เออ ใช่ครับผม เออ เออแม้แต่หุงข้าวให้ลูกหาหุงอ่ะก็นั่นน่ะสิอันนี้ยิ่งหนักเลย เออ หนักเลยเอาจริง แล้วจะให้ อ่าพี่เลี้ยงมาทำด้วยเนี่ยพี่เลี้ยงก็ไม่อยู่ใช่ไหมพี่เลี้ยงไปเรียนอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวกลับมา ให้พี่เลี้ยง มาช่วยอย่างเงี้ย เออหนักอีกนะครับ อ๋อจะแข่งกับป้าโอ้มันแข่งกันไม่ได้เลยอันนั้นเขามีองค์กร <laughs> อันนี้เขามีองค์กรนะครับเออเขามีองค์กรเขาอยู่เขามีคนอยู่ช่วยกันเออ องค์กรเขาก็มีอยู่หลายคน มันไม่เหมือนกัน แกก็ไม่ได้ขายเดี๋ยวนี้แกก็ขายแต่ กาแฟกาแฟนะป้าแกก็ขายแค่นั้นแกไม่ได้ขายอาหารตามสั่ง ถูกไหม แกขายเป็นงานน่ะก็คือมีงานทีแกจะขายทีนึงอย่างนั้นน่ะ เหมือนโรงทานน่ะแกก็จะทำโรงทานทีนึงแต่ถ้าไม่มีแกก็ไม่ขาย เออมันก็แค่นั้นนะครับ แกก็ขายของขายน้ำปลาร้าขายอาหารพวกนี้ของแกไปนี่แหละอืม ใช่ครับผมก็ไม่รู้สิแอดก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงช่วยตลอด เออ คงจะถนัดใช่ไหมนั่นน่ะสินะครับ ใช่เขาเหมาใช่แต่อันนี้อันนี้เขาก็เธอมี เอฟ ซี มาเหมามั้ง <laughs> เออเป็นประเดิมก่อนเนี่ยประเดิมเออเหมาแจกนะครับ มาเหมาแจกไป เออแต่ว่ามันก็คงไม่ไม่ได้เท่าไหร่หรอก เอฟ ซี ว่าเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้ ได้สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็ท้อไปเอง นะ คนเรามันเหนื่อยแล้วคนเรามันไม่ใช่วัยรุ่นนะ เอฟ ซี เออไม่ใช่วัยรุ่น จะขายดีเทน้ำเทท่าเลยเหรอเออเอานั้นมันขายกินไปด้วยขายไปด้วยเป็นไง มันก็ work นะ <laughs> เออ ก็จะ work เอฟ ซี ขายไปด้วยกินไปด้วย work มากคุณรัศมีนะครับสวัสดีครับผม อ่าทักทายนะ เอฟ ซี นะ มันเด่นชัดอยู่แล้วนะตอนนี้สถานการณ์นี่ บอกได้เลยว่าตอนนี้ งวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ แต่อย่าลืมว่าคุณค่ายขายอยู่นะ มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าคุณต้องไป อ่าตรงนู้นตรงนี้นะเห็นไหม มันก็ขายไม่ได้หรอก เอฟ ซี เออเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยต้องไปตรงนี้นะ เดี๋ยวเขานัดไปอีกแล้วอ่าเรื่องราวมันยังไม่จบนะ เห็นไหม เรื่องราวนี้มันอีกหลายปีกว่าจะจบเนี่ยเรื่องใหม่ก็มาเรื่องเก่าก็มี เออ โอ้ลำบากเอาพูดง่ายๆอ่ะ มันเป็นแค่คำพูดอ่ะคุณเคลียร์เรื่องตรงนี้ให้มันจบไปก่อนนะให้มันหมดไปก่อน เออถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้นะมันไม่หมดง่ายด้วย เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกอยู่เงี้ย อ่า เพราะฉะนั้นหากินกับพวกนี้ดีกว่านะครับ เออ นะ โอ้ยตัวเองเหรอรอดอยู่แล้วนะ เออตัวเองรอดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะ สบายสบาย แล้วก็ไม่ขอเงินใครมากินด้วยนะบอกตรงๆนะไม่เคยไปแตะเอาเงินใครมากิน สบายสบาย ไม่ไปขอหลังบ้านใครอ่ามีกินก็มีไปใช่ไหมอ่าอยากกินก็อยากกินแล้วก็ได้กินเห็นไหม ไม่ไปขอหยิบยืมใคร ชัวร์ไหมดีกว่าไหม อ่า เรากล้าพูดได้นะครับ ไม่ไปขอเงินใครมากิน ไม่ต้องการให้ใครมาช่วย เห็นไหม โอเคกว่าไหม เราอยู่ด้วยลำแข้งของเราเอง เลี้ยงตัวเองจะเลี้ยงไม่ได้ได้ยังไงใช่ไหมเออขอทานยังเลี้ยงได้เลย อ่า โอเคไหม เราไม่เคยไป ไปขอหลังบ้านใครนะครับไม่มีนะ เออ อันไหนอันไหนที่ไม่ถนัดก็อย่าทำเลยนะเออแล้วก็ต้องพูดด้วยความ อ่า พูดง่ายๆหวังดีนะเออ คือมันเจ๊ง ไม่ใช่อะไร ใช่ไหม เออมันเจ๊งก็เสียเงินฟรีๆอ่ะ ใช่เปล่า ทำอะไรก็ได้ที่มันเคยทำอยู่แล้วนะมันง่ายกว่าเพราะมีเกิดความชำนาญกว่าถูกไหมล่ะอ่าเห็นไหมดีกว่าเยอะแยะ อันนี้ระหวังดีนะทำไปก็เจ๊งเสียเงินไปเปล่าๆเอาเงินไปโยนทิ้งน้ำเปล่าๆจะไปทำทำไม อยู่เฉยๆเขาก็ให้เองนะเออเขาเคยให้เขาก็ให้นั่นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนนะ แต่เราก็มีความภูมิใจนะอ่าความความภูมิใจว่าเราไม่เคยเอาเงินใครมากิน อ่าไม่เคยขอใครมากิน เนี่ย เออมีก็กินไม่มีก็ไม่กินแค่นั้นเองใช่ไหม เออ ไม่ไปขอหลังบ้านใคร เออ ใช่ เจ๊งเจ๊งก็เจ๊งเงินเราเองอ่าไม่ได้เจ๊งเงินคนอื่นนะถ้าจะทำงานเจ๊งก็เจ๊งเงินตัวเอง ก็มีความภาคภูมิใจ อ่าถูกไหมล่ะเราก็ไม่เอาเงินของคนอื่นมาเดือดร้อน อ่า แต่ไม่เหมือนของบางคนใช่ไหมอ่าไปรบกวนคนอื่นเขานะครับเราต้องมีความเกรงใจกับคนอื่นถูกไหมล่ะ เออถึงเราบอกว่าเอาไปเถอะไม่ต้องเป็นไรเอาไปไม่เอา ไม่ต้อง เออเราต้องพูดอย่างนี้ไม่ต้อง ไม่จำเป็น ใช่ ใช่ที่เรามีความคิดแบบนี้เราไม่คือพูดง่ายๆแหละ อ่าก็คือ หวังดีนะเออ หวังดีว่าเอ้ยอย่าไปทำเลยนะเออทำไปก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวก็เจ๊ง ทำในสิ่งที่ถนัดดีกว่า เออ ใช่ไหม เอาง่ายๆอ่ะ อย่างขายของปัจจุบันเนี่ย เออ ถึงมันก็ขายได้ไม่ได้ใช่ไหม มัน มันก็ยัง มันก็ไม่เสีย เออ มันก็ยังอยู่ได้เก็บไว้ได้อีก เออ มันก็ขายได้ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไร เออ ก็มันไม่เสีย แต่ไปอย่างอื่นเนี่ย พอ พอเปลี่ยนไปอย่างอื่นเนี่ย อ่ะ มันมีระยะเวลา มันมีกำหนดของมันอยู่แล้วว่ามันต้องได้สักเท่าไหร่ยังไง มันก็จะเสีย เออ แล้วการเตรียมงานเตรียมของ โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ วุ่นวายเลย ถ้าคนเดียวเนี่ยหมดสิทธิ์เลย เอาจริงๆ แค่เราทำอาหารเนี่ย เรายัง เรายังคิดว่า โอ้โห แค่ทำกินเองเนี่ยก็ยังเหนื่อย อ่า ทำอาหารให้แมวเนี่ย ก็ยัง ก็ยังเยอะ มันต้องเตรียมงาน เดี๋ยวต้องซื้อของมาเก็บไว้ทำนู่นทำนี่ให้ เห็นไหม มันยังลำบาก เออ แต่ถ้าทำอาหารให้คนกินเนี่ย มันต้องมีความชำนาญก่อนขั้นแรกอ่ะ หนึ่ง เออ ต้องเตรียมงาน เกิดความชำนาญ แล้วสองก็คือต้องอร่อย และต้องไม่แพงอีกต่างหาก มันยาก เออ ปัจจุบันนี้เรารอดอยู่แล้ว เรา โอ้โห นะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เออ ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะ เออ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ก็โตมาได้ทุกวันนี้นะ รอดมานะ มันไม่รอดก็ไม่ใช่แหละ เอาถามหน่อยว่า แตะก่อนเนี่ย ไม่เคยมีเรื่องราวกับพวกเนี้ย ยังอยู่สบายกว่านี้เลย เอาจริงๆ พูดตามหลักเลย สบายกว่านี้เยอะ อยากจะกินอะไรที่มันแพงที่สุดก็ได้กินหมดอ่ะ อะ แต่อันนี้เรากินแบบ กินแบบธรรมดา เอาพูดง่ายๆ แต่ถามว่ามันอดไหม ก็ไม่อดหรอก อยากกินก็กิน อยากกินนู่นกินนี่ก็ได้กินแหละ เออ มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเก่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้น เอ่อ อดมื้อกินมื้อขนาดนั้นก็ไม่ใช่ เออ มี ไม่ถึงขั้นไปขอใครนะครับ นะ ไปขอหลังบ้านหรือไปพูดไปเปยว่า เออ วันนี้ไม่มีอันนู้น วันนี้ไม่มีอันนี้ เออ เงินก็ไม่มีนู่นเนี่ย ไม่มีพูดอย่างนั้นไม่เอานะครับ ไม่เอา เออ มันเป็นการพูดง่ายๆ มันเป็นการยื่น อ่า คำถามให้ เอฟ ซี เขาเกิดความคิดว่า เฮ้ย มันจะต้องโอนแล้วละวะ ถึงเวลาแล้วเว้ย <laughs> มันไม่ใช่ไง เราไม่ทำ เราเกรงใจนะ บอกตรงนะ